ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็มาสู่ช่วงที่2ของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับก็ประเด็นกำลังเผ็ดร้อนน่าซีบอกนะครับ
ครับ ไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ครับ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมเข้ามาพอดีครับ
อาจารย์สมศักดิ์เจียมได้ให้ความเห็นเข้ามาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับพระบรมใน
ทักษิณยัง ใช่
สมัยหน้าครับ
อันนี้อันแรกเลยนะครับ
ครับผม
อาจารย์สมศักดิ์เจียมบอกว่า ทักษิณยังฝากความหวังกับพระบรมเชื่อว่าสามารถดีลกับพระบรมได้นะครับจากนั้นก็เขียนว่าปัญหาทักษิณกับพระบรมเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาทักษิณที่ใหญ่กว่านั้นอีกคือเอาเข้าจริงทักษิณนี่อ่อนการเมืองมากๆคือไม่มีวิสัยทัศน์หรือ vision ทางการเมืองเลยเขาเป็นนักธุรกิจรู้จักแต่การทำดีลนะครับในแง่การทำดีล
ผมไม่ได้บอกว่าตอนนี้เขากำลังดีลกับพระบรมครับบอกว่าเขา
เขาหวังว่าจะสามารถดีลได้
หวังว่าจะสามารถจะดีลกับพระบรมได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือครั้งสุดท้ายที่มีการ contact ระหว่างค่ายทักษิณกับพระบรมคือปี 57 หลังรัฐประหารไม่นานสมาชิกครอบครัวคุณทักษิณคนหนึ่งได้เจอกับพระบรมที่ปารีสนะครับอ๋ออาจารย์ก็อยู่ที่ปารีสพอดีก็เลยทราบข่าวเรื่องนี้นะครับ หลังรัฐประหารไม่นานนะมีการ contact ระหว่างค่ายคุณทักษิณกับสายอำนาจพระบรมนะครับคือเป็นเรื่อง เชิงโซเชียลคุยกันแบบเลี้ยงดินเนอร์เฉยๆน่ะแล้วนั่นก็2ปีมาแล้วช่วง2ปีนี้ความจริงความสัมพันธ์ห่างออกไปแต่ทักษิณเขายังเชื่อว่าสามารถดีลกับพระบรมได้เมื่อถึงเวลาพระบรมขึ้นแทนในหลวงนะครับก็คือเอาเข้าจริงน่ะคุณทักษิณไม่มีวิสัยทัศน์เชิงการเมืองคือไม่มีไอเดียเรื่องการเปลี่ยนระบอบเรื่องว่าจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างการเมืองอย่างไรเขาเป็นนักธุรกิจระดับอีลิทคิดในเชิงการทำดีลนะครับเน้นคำว่าทำดีลก็คือทำธุรกิจนะครับดังนั้นในแง่การมองเรื่องปัญหาเกี่ยวกับสถาบันเขาก็มองในลักษณะตัวบุคคลคือมองว่าปัญหาอยู่ที่ในหลวงถ้าในหลวงไม่อยู่พระบรมซึ่งเคยดีลด้วยก็คงสามารถดีลได้แต่เขาไม่มีไอเดียในเชิงการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ประมาณนี้ครับที่อาจารย์สมศักดิ์เจียมพิมพ์เข้ามานะครับก็
มีคุณไผ่สุทธิดาบอกว่าทักษิณก้าวข้ามเสียไปนานแล้วแต่คุณอาจารย์สมศักดิ์เจียมบอกว่าไม่จริงหรอกครับ ประมาณนั้นครับ
โอเคก็ทีนี้เราลองมาฟังทาง ด้านของลุง sanamluang บ้างว่า
คิดยังไงครับ
มีความเห็นยังไงกับเรื่องกรณีความสัมพันธ์นี้
อันนี้ผมต้องขออภัยอาจารย์สมศักดิ์เจียมที่เคารพเป็นอย่างสูง ผมเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจคำว่าดีล คำว่าดีลเนี่ยความหมายมันค่อนข้าง ถ้าคนไม่ทำธุรกิจก็จะไม่ค่อยเข้าใจ คำว่าดีลเนี่ยก็คือการเจรจาประนีประนอม อีกสภาพหนึ่งคือการให้โอกาส สมมุติว่าผมเป็นคุณทักษิณแล้วกันนะซึ่งไม่ใช่เด็ดขาด ในหลวงยังไงก็ต้องตายครับนะในหลวงเนี่ยทักษิณก็รู้คุณก็รู้ว่าสุขภาพแกไม่ดี กินเหล้าเมายาสัมมาเลคือ
ไปเอามาจากไหน
แกก็บอกเอง
อ๋อ
เอามาจากในหลวงอะมาจากไหนวะ การที่ข้าพเจ้าเป็นโรคปอด
ลุงก็ไปแซวเขา
ก็เพราะว่าข้าพเจ้าเนี่ย ต้องทำงานรับใช้ประสบนิกรก็เลยเครียดก็เลยกินเหล้าหน่อยนึง วันละ 4-5 ขวดสูบบุหรี่ก็ไม่เยอะ 4-5 ซอง
ลุงไปล้อเลียนเขาอย่างนี้ไม่กลัวนรกกินกระบาลนะครับ
นรกมันจะไปกิน
นรกก็ไป
นรกก็ไปถางให้มันเตียงดูว่าแปลก
ไม่ใช่แล้วไอ้พวกว่าขี้กากขึ้นหัวเหรอลุงเคยเป็นหรือเปล่า
ฮะ
ลุงเคยขี้กากขึ้นหัวหรือเปล่า
ขี้กากก็ไปหาหมอโรคผิวหนังดีวะมันเกี่ยวอะไรด้วยแล้วในหลวงขี้กากไม่ขึ้นหัว ถ้าในหลวงรักษาไม่ดีเห็บขึ้นหัวขี้กากขึ้นหัวเหมือนกันนั่นแหละ หรือว่าคิดว่าขี้กากไม่ขึ้นหัวในหลวงฮะ
เอาเราต่อกันเรื่องความสัมพันธ์
ขี้กากอาจจะขึ้นหัวในหลวงด้วย
เดี๋ยวจะไปไกล
เพราะฉะนั้น
ความจงรักภักดีก็ได้
กันเลย
ในหลวงยังไงเขาต้องตายครับ จะอยู่120หรือ 200-300 ปีหมื่นหมื่นปีไม่มีหรอก อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ทักษิณรู้ และปกติแล้วในหลวงอายุมากก็ควรจะเกษียณใช่ไหม แล้วยังไงก็ต้องผู้ชายขึ้น ทักษิณก็รู้ใครก็รู้ว่าฟ้าชายก็ต้องผู้ชายขึ้นไม่มีผู้หญิงหรอก แล้วฟ้าชายเนี่ยมันก็โอเคครับเป็นหนุ่มคือ
เดี๋ยวนะครับ อาจารย์สมศักดิ์มีแย้งว่าเหล้าเมายานี่ไม่ใช่หรอกแต่สูบบุหรี่ใช่สูบบุหรี่เยอะแต่แล้วตอนนี้หลังจากป่วยก็คงเลิกสูบไปแล้ว ไม่ได้กินเหล้า
กูก็พูดถึงตอนเขาป่วย
ก่อนนะ
มึงรู้ไหมว่าก่อนเขาป่วยเนี่ยนะไอ้ The King Never Smile เขาเขียนครับเขา ตอนที่อุบลรัตน์ไปท้องเนี่ยเขากินเหล้าอุตลุดเลยครับ
อ่า
ไอ้เหล้าที่มันดังๆนาทีแรกไอ้ตาขวานเนี่ยเฮนเนซี่เนี่ยคือเขากินตามในหลวงนะ
อ๋อ
ตอนนั้นคนจะกินเฮนเนซี่กินคอนยากครับกินตามในหลวง
อ๋อคือ
แล้วตอนหลังก็มากินชีวัต
ในหลวงกินเหล้ายี่ห้อนี้ใช่ไหมครับ
กินตามในหลวงนั่นแหละ
กินชีวัต
กินชีวัตก็ชีวัตดังกินอะไรก็ในหลวงอะไรก็ดังตามในหลวงนั่นแหละในหลวงเล่นเรือใบก็เรือใบดัง
แต่ถ้าอาจารย์สมศักดิ์มีอะไรแย้งก็แย้งมาได้นะครับ
เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงนี้นะ ทีนี้ เขาก็ต้องการดิวให้โอกาส แล้วยังไงฟ้าชายก็ต้องขึ้นครับ เขาก็ มองอย่างนี้นะเขามองว่า เสียเนี่ยทำตัวเป็นเพลย์บอยเพราะว่าไม่ได้เป็นเจ้าสักที คือมันก็รองั้นน่ะมันไม่มีอะไรทำใช่ไหม ถ้ามันเป็นคิงปุ๊บมันก็จะทำตัว เรียกว่า maturity คือวุฒิภาวะมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่ คือเหมือนกับบริษัทหนึ่งอะเฒ่าแก่ไม่ยังอยู่เลยนะ เสี่ยมจะไปทำอะไร ลูกของเฒ่าแก่จะไปทำอะไร พ่อมันคุมพ่อมันไอ้หนูมึง กวาดนอนมาก่อนมึง ลูกก็เรียกว่ากระจอกฮะ เพราะว่าพ่อมันคม ถ้าพ่อมันตายแบบวันนี้เนี่ยนะ ลูกมันขึ้นมันก็จะปรับปรุงตัวเขาเชื่ออย่างนั้น จุดนึงก็คือการให้โอกาส ไอ้ที่ว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างทักษิณก็ไม่คิดหรอกเพราะเขากลัวนองเลือดครับ อันนี้เขาไม่ใช่ไม่รู้นะ
เขากลัวนองเลือดหรือเขาอยากได้ผลประโยชน์จากระบอบเก่าครับ
ไม่ใช่เขากลัวนองเลือด ไอ้ผลประโยชน์นะผมถามคุณนะ ตอนนี้เขาไม่อยู่เมืองไทยเขาได้ผลประโยชน์เยอะกว่าเดิมครับไปอยู่ประเทศอื่นๆนะผลประโยชน์มันเยอะแล้วไม่ต้องมาเมืองไทยเพราะมาไม่ได้มาก็ตาย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะปัญหาก็คือว่า ถ้าทักษิณจะกลับไทยก็คือกลับเพื่อกู้เกียรติภูมิเดิมของเขา เขามีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่มาตุภูมิบ้านเกิดเขาอยู่นี่ครับ ไอ้การที่ว่า ดีลอะไรเนี่ยนะมันดีลทุกดีลแหละครับรู้ว่าเขาหลอกก็ต้องให้เขาหลอก ไม่ใช่ไม่รู้นะแต่ละคนที่ไปหาเนี่ยนะเขาก็รู้ครับ เขาดีลกับเปรมดีลกับทุกคนแหละครับนักธุรกิจเขาดีลเขาเจรจาพยายามขอร้อง คุณหญิงพจมานถึงก็พูดกับเปรมว่า ทำไมมึงต้องทำกันถึงขนาดนี้ กูทำอะไรให้พวกมึงเดือดร้อนกูถามมึง ราชวงศ์นี้นะ เขาก็เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการคนหนึ่งอะ สมัยก่อนไม่ได้ด้อยกว่าเสี่ยเจริญนะ เสี่ยเจริญหรือแบงก์กรุงเทพโทนพาณิชย์หรือล่ำซำเนี่ยนะ ขอโทษไอ้ตระกูลล่ำซำกสิกรนี่ยังสู้ทักษิณไม่ได้เลยไอ้เรื่องประโมทเจ้าเนี่ย ทุ่มเททุกอย่างเนี่ย ทุ่มเทแล้วมันได้อะไรอุตส่าห์ไปเชิญกษัตริย์ทั่วโลกมาอุตส่าห์ทำทุกอย่างให้ประเทศไทยมันโด่งดังเป็นเสือตัวที่ห้า เพราะฉะนั้นเขาคิดว่า ยังไงต้องเอาให้ได้ก็ไม่ใช่เขาโง่เขาก็รู้ว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรพ่อไม่ชอบเดี๋ยวพ่อมันก็แก่ เขาก็หวังว่า รัชกาลที่9ภูมิพล มันอาจจะเขามองในด้านดีเป็นเพราะเปรมมันเป่าหูหรือเปล่า เปรมเป็นอิจฉาหรือเปล่าเหมือนคนเสื้อแดงยุคนู้นนะเข้าใจว่าเป็นเพราะเปรม เป็นเพราะเปรมมันเป่าหูในหลวงเป่าหูราชินี แล้วต่อไปท่านก็คงจะเห็นมั้งในความดีของเรา ถ้าท่านไม่เห็นต่อไปลูกท่านคงเห็น ก็เลยไปจีบลูก ไม่ใช่จีบลูกคนเดียวจีบหลายคนครับ โดยเฉพาะอุบลรัตน์ด้วยคนที่เปิดทางลูกสองคนที่เรียนเมืองนอกคืออุบลรัตน์ กับเสียมันเรียนเมืองนอกนะ ไอ้สองคนนี้มันค่อนข้างทันสมัยมันไม่เหมือนไอ้ทอมกับไอ้ถั่ว ไอ้ทอมไอ้ถั่วนี่ประเภทอยู่เฉพาะ ประเทศไทย
เขาอยู่เมืองจีนด้วยโอ้โห
อยู่เมืองจีนบ้าเลยมันไม่ค่อยได้ไปหรอกมันส่วนใหญ่อยู่พารากอน เมืองจีนไปแวบๆก็กลับ ไอ้สองคนนี้มันหัวค่อนข้างทันสมัยหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อนข้างทันสมัยหน่อยหนึ่งเพราะนั้น ก็เลยกะจะเอาสองคนเนี้ยผูกไว้ครับ ปรากฏว่าถูกหลอกมาตลอด สิ่งหนึ่งที่เสี่ยเคยพูดนะพูดชัดเจนแล้วว่า ทักษิณเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ไม่ดี และในหลวงเนี่ยมาช่วยประเทศไทยเอาไว้ไอ้เสี่ยนี่พูดมันสนที่ลิ้มนะ พูดให้ร้ายทักษิณนะครับ แล้วทักษิณพูดถึงเสี่ยประโยคนึงว่า ไอ้นี่เอาแต่ได้ ไม่เคยช่วยอะไรเลย มันจริงไหม ที่จริงไปพูดถึงเสี่ยงั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าเสี่ยมันเป็นสันดานอย่างนี้กับใครมันก็อย่างเงี้ยเอาแต่ได้
เขาก็อาจจะช่วยมาบ้างไม่จะเรียกว่าดีลเหรอครับต้อง
ไม่เคยช่วยเลยครับ
มีการได้ทั้งสองฝ่ายสิครับไม่ใช่จะเรียกดีลเหรอ
มันมีแต่เรื่องหลอกๆว่า ประมาณปี5253ผมไปอยู่บ้านติดๆกับบ้านเมียเสียเนี่ย ตอนนั้นนี่มีข่าวว่า ภูมิพลจะลง เสียจะขึ้น แล้วให้แต่ละพรรคส่งตัวแทนตอนนั้นพรรคพลังประชาชนยังอยู่นะ ส่งตัวแทนพรรคละ2 คนครับ ฉลองราชการใหม่ซึ่งเป็นข่าวลวงมันมีอย่างนี้มาตลอดเสียจะขึ้นเสียจะขึ้นเนี่ยเป็นตลอดเลยครับ ลวงมาตลอด แต่ก็ให้เขาหลอกนะหลอกก็หลอก ยอมทุกอย่างครับคุณจะหลอกก็หลอกไปเถอะ ส่งไป จะยังไงก็ได้ครับเอาประนีประนอมยอมทุกอย่าง แต่ทำไงกูก็ยอม แต่ไม่ยอมอยู่เรื่องหนึ่งเอากูเข้าคุกกูไม่ยอมกูหนีก่อน
อืม
แล้วคนที่ช่วยหนีก็คือ ไอเนี่ย โอลิมปิกอะไรศศิประภาเนี่ยยุทธศักดิ์ศศิประภาฮะ
โอ้ยพูดเดี๋ยวใครเขาซวยตามกัน
เดี๋ยวก็ซวยแล้วครับ
ไม่สวยมันคุณไม่ได้ตามข่าวทักษิณบอกเอง
ไปอีกครับ
ที่โทรศัพท์สายลึกลับ
อ๋อทางเช่าที่ทางเช่า
พี่เอาผมออกไปนะพี่ต้องช่วยผมกลับมาด้วยฮะ
อ่า
คือเป็นพาโอลิมปิก วางแผนว่าให้ทักษิณไปดูโอลิมปิกที่จีน คือรู้ว่าเขาจะเล่นทักษิณซึ่งทักษิณไม่คิดนะว่า ทำขนาดนี้จะกูติดคุกว่า2 ปีเนี่ย ไม่ใช่แค่2 ปีนะครับถ้าทักษิณติดคุกรับรองไม่ต่ำกว่า20 ปีแต่ละคดีมาเต็มเลย
มี 112พ่วงไปด้วยครับ
วันนี้ไอ้ประชาประสบดียังโดนเห็นไหม5 ปีเลิกเล่นการเมือง
ทักษิณโดนฟ้อง 112 ไปคดีหนึ่งครับจำได้อยู่
ทุกคดีนั่นแหละไอ้สมศักดิ์ไม่เชื่อมึงกลับไปรับรองมึงไม่ได้ออกหรอก
เฮ้ยได้อยู่มั้ง
อาจารย์สมศักดิ์ก็
ทุกคดี
อาจารย์สมศักดิ์ก็ย้อนถึง
คือ
อาจารย์สมศักดิ์แกบอกว่าปัญหาทักษิณกับสถาบันกษัตริย์หรือพระบรมและพระบรมมีมากกว่าที่คุณ
เรื่อง
sanamluang พูดเยอะประเด็นไม่ใช่ทักษิณกลัวนองเลือดหรอก คุณ sanamluang เนี่ย โลกเชียร์ทักษิณแก้ไม่หายคือยังไงก็ต้องนำเสนอทักษิณแบบลวงๆไม่สะท้อนความจริงอันนี้ยังไม่จบ ปัญหาจริงๆก็อย่างที่ผมคืออาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเขียนไปข้างบนคือทักษิณไม่มี vision หรือวิสัยทัศน์ทางการเมืองจริงๆว่าจะแก้ปัญหาการเมืองยังไง เขาคิดในแง่โครงสร้างเหมือนเดิมทุกอย่างระบอบประชาธิปไตยอันมีเนี่ยแหละอะไรแบบนี้อยู่ เขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์ในการเปลี่ยนโครงสร้างหรือเปลี่ยนระบอบนี้เลยเขามองในเชิงตัวบุคคลคือมองในแง่ว่าปัญหาตอนนี้อยู่ที่ในหลวงถ้าในหลวงไม่อยู่เขาคิดว่าจะสามารถดีลกับพระบรมได้
ใช่
ก็คือยังคงระบอบเก่าไว้เนี่ยแหละแต่โครงสร้างทุกอย่างยังเหมือนเดิมว่าไป
แต่โครงสร้างทุกอย่าง
ใช่
เช่นระบบการศึกษาที่เชียร์กษัตริย์ระบบการเชียร์กษัตริย์ต่างๆที่มีอยู่พิธีและอื่นๆกฎหมายมาตรา112และอื่นๆคือทุกอย่างในเชิงโครงสร้างเขาไม่ได้มีไอเดียเชิงเปลี่ยนแบบนั้นนะหมายถึงคุณทักษิณไม่ได้มีไอเดียเชิงเปลี่ยนเรื่องระบบกฎหมายเอาเข้าจริงนะ
ใช่ใช่เขาไม่ได้เปลี่ยนแล้วมันยังไง
ถ้าทักษิณดีลกับพระบรมได้ผมว่าทักษิณพร้อมจะพิทักษ์พระบรมด้วย112ด้วยระบบการเชียร์กษัตริย์ต่างๆเหมือนสมัยที่ในหลวงอยู่ ก็คือเรื่องของ
เหมือนฟ้องสศิวรักษ์อะ
อย่างถ้ามองย้อนหลังไปก่อน 2549 ที่ทักษิณจัดงานให้ในหลวงใหญ่โตงาน 60 ปีนะครับคือเขาเป็นแบบนั้นจริงคือพร้อมจะอยู่ในระบบการเชียร์กษัตริย์แบบที่มีอยู่ปัญหาคือพอตัวบุคคลในสถาบันไม่ว่าจะเป็นในหลวงเองนะครับหรือว่า
หรือพระราชินีหรือเปรม
ครับ
เข้ามาแทรกแซงก็เลยเป็นปัญหาความจริงถ้าบรรดาคนในแวดวงเจ้าเหล่านั้นไม่เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองทักษิณพร้อมจะอยู่ในระบบแบบนั้นเลย
ความจริง
แล้วมันยังไง แล้วยังไงครับ แล้วยังไงต่อ
คือก็แปลว่าทักษิณไม่ได้ต้องการเปลี่ยนระบอบ
คือพร้อมจะอยู่ในระบบแบบเดิมแต่ว่า
ก็ใช่ ใช่ ใช่ทักษิณมันเลวแล้วยังไง
ไม่ใช่ทำไมทักษิณเขายังให้โอกาสแต่ลุงไม่ให้โอกาสเจ้าเลย
ฮะก็ผมไม่ให้แล้วมันยังไงทักษิณให้โอกาสแล้วมันยังไง
ลุงบอกลุงพูดสมมติลุงเป็นทักษิณแต่ลุงเป็นนักธุรกิจแล้วทำไมความคิดเรื่องให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสเจ้าต่างกัน
อันนี้ผมสมมุติคุณไม่รู้ว่าผมเป็นทักษิณไม่ได้เป็นทักษิณผมไม่นั่งนี่หรอก
อ้าว
เป็นทักษิณนะเจ้าตายหายไปนานกูจ้างคนไปยิงทิ้งนานแล้ว
อ้าว
ผมก็สมมุติแล้วมันยังไง กูถามมึงพูดมันต้องการอะไร แล้วทักษิณพอสอไหนไอ้สมศักดิ์
คือ หมายถึงว่าลุงไปลุงหาข้ออ้างว่าไม่กลัวนองเลือดเนี่ยแล้วลุงไม่กลัวน่องเลือดหรืออย่างไร
ไม่ใช ไอ้สมศักดิ์มึงพูดทักษิณพอสอไหนวะณวันนี้นะ
คือไม่ใช่คือไง
มึงรู้จักเขาเหรอ
เมื่อกี้ตอนแรกคือ คุณลุงบอกว่าที่ทักษิณไม่ยอมเปลี่ยนเพราะกลัวนองเลือดแต่จริงๆเขาไม่ได้กลัวนองเลือดเขาต้องการให้มีระบบแบบนี้เพราะเขาได้ผล
ยังไง ใช่
เขา
ไม่ใช่
ประโยชน์เนี่ยเ
ยินดีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขาดิวได้เขาดิวได้
ไม่ใช่ไอ้นั่นมึงคิด
เขาเชื่อว่าเขาดิวได้
ก็เขาดีลเขาเป็นนักธุรกิจผมก็จะดีลครับ
เมื่อกี้
กูถามมึงนะไอ้สมศักดิ์เดี๋ยว
คุณลุงเดี๋ยว คุณลุง เมื่อกี้คุณ
มึงฟังก่อน
เดี๋ยวมันขึ้นมึงกูก็ได้ลุง
ลุงบอกว่าคุณลุงอ่ะถ้าเป็นทักษิณจะดิวแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณลุงบอกถ้าเป็นทักษิณจะไปยิงทิ้งนี่มันคืออะไรเมื่อกี้บอกว่าจะดิว
ให้ลุง
ผมบอกว่าผมสมมติเป็นทักษิณซึ่งไม่ใช่เป็นถ้าผมเป็นกษัตริย์ล้มไปนานแล้ว
แล้วเมื่อกี้
กูไม่เอาไว้หรอก
คุณลุงบอกว่าถ้าเป็นทักษิณก็จะดิวไงแล้วก่อนหน้านี้ก็จะล้มทิ้ง
มันทักษิณซ้อนทักษิณทักษิณซึ่งไม่ใช่ทักษิณ
<laughs> ทักษิณแบบไหนครับ
ทักษิณถ้าเป็นทักษิณนะอย่างที่เป็นอยู่ก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นทักษิณอย่างที่ควรจะเป็น
อ๋อ
จะดีหรือจะไม่เอาไว้ ต้องเลือกทางนะ
คือ ผมบอกคุณนะ
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นคุณลุงเขาคงไม่เอาไว้จริงๆแหละ <laughs> ผมเชื่อ
ผมบอกคุณว่าทักษิณมันไม่ได้ก้าวหน้ามาสมศักดิ์หรอกเพราะสมศักดิ์มันด่าแต่ทักษิณ
โอ้ยเขาด่าอย่างอื่นเยอะแยะลุงไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มันไม่ได้ด่าไอ้สมศักดิ์มันเนียน ผมบอกคุณนะครับ ทักษิณเนี่ยไอ้การเปลี่ยนเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่ทักษิณทักษิณไม่ต้องไปเปลี่ยน ถ้าประชาชนเปลี่ยนทักษิณก็ตามประชาชนนะคือประชาชนมันไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนได้ยังไง
ครับ
ทุกวันนี้เอาใจเพราะว่าตระกูลนี้ คุณต้องเข้าใจว่าโคตรพ่อโคตรแม่ทักษิณเนี่ยเขามาจากเมืองจีนปู่ย่าตายายมาจากเมืองจีนครับคุณไปดู คนจีนเขาคิดอย่างนั้นแล้วแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเจ้า อย่าไปยุ่งกับเขาผมรู้จักธุรกิจหลายๆคนนะ เขาบอกว่าเรามาจากเมืองจีนนะพ่อแม่อากงเราเนี่ย เรามาหวังพึ่งพระบารมีกษัตริย์แห่งสยาม เพราะฉะนั้นเขาก็มีสำนึกในบุญคุณอย่างนั้นครับ แล้วคุณไปดูไอ้ตระกูลชินวัตรเนี่ย คุณไปดูที่เชียงใหม่นะ ก็มีเสด็จไปอยู่เรื่อยตั้งแต่ฟ้าชายนุ่งขาซ่านนู่นน่ะ เขามีสัมพันธ์กันมาเขามีความสำนึกตรงนั้น ทักษิณไม่ได้คิดจะล้มเจ้านะแต่พวกล้มเจ้าทุกคนทักษิณสนับสนุนเขากล่าวหาอย่างนี้
อ้าว
เขากล่าวหาฟังจบกันนี้วะ
อ๋อครับครับครับเกือบด่าแล้วเชียว
ถ้าเราจะสนับสนุนป่านนี้ล้มไปนานแล้ว ทุกวันนี้ก็โมโหเนี่ยต้องไม่สนับสนุนเลยแล้วก็มีคนไปบอกว่าเนี่ย112แก๊งทักษิณ ทักษิณเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกครับ แต่คนที่ติดคุกตั้ง1-2ทักษิณเขาเลี้ยงดูหมด เพราะว่าทักษิณก็สงสารเนี่ย
ตกลงไม่ได้สนับสนุนแต่เลี้ยงดูหมดคือยังไงครับ
เลี้ยงดูติดคุกที่เขาเลี้ยงดูเพราะว่าเขาสงสาร
เขาคิดว่าเป็นฐานเสียงเขาหรือเปล่า
คือเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเป็นเสื้อแดงแต่ฐานไม่ฐานไม่รู้ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ฐานฐานคือสสหัวคะแนนพวกติดคุกนี่มีแต่เสียเงิน
อ๋อคิดว่าเป็นหาเสียง
คุณไปดูนะ ทักษิณเขาคิดว่า เหมือนอย่างกับว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยอุตส่าห์ออกงบมาให้นะซึ่งไม่ใช่ง่ายๆโอ้ง่าย7.5 ล้านเงินคง ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับยากชิบหาย ตั้งแต่มีประเทศไทยกูถามนะคนตายได้7 ล้านมีไหมวะไม่เคยมีนะ
แต่ไม่ได้ความเป็นธรรมไม่ได้คดีไม่ได้เอาผิด
ความเป็นธรรมพ่อมึงอ่ะคือมึงได้เงินมึงจะมากเรื่องความเป็นธรรมก็ไปยิงไอ้บอดที่ พูดตรงนี้อะไรไอ้บอดมันสั่งฆ่าเมียมันสั่งฆ่าไอ้ทอมมันสั่งฆ่าไปยิงมันทิ้งดิ
แล้วไปนิรโทษให้ลูกน้องเขาได้ยังไงไปนิรโทษให้ทหารได้ยังไง
มึงก็ไปยิงมันทิ้งนี่ความเป็นธรรมไม่มีก็ไปยิงมันทิ้งนี่ พูดแปลกๆมึงร้องศาลศาลก็พวกมันยิงศาลทิ้งไปเลย
เอาคุณอาจารย์สมศักดิ์เพิ่มเติมคุณ
ครับ
sanamluang และโฆษกใต้ดินหลายคนอ้าวรวมพวกเราหรือเปล่าที่เชียร์ทักษิณไม่รู้ขณะเดียวกันก็พูดด่าทักษิณพูดด่ากษัตริย์ความจริงเป็นการสร้างภาพลวงตาให้มวลชนคือทำให้มวลชนมองไม่เห็นปัญหาสำคัญที่ผมพูดข้างต้นคือเอาเข้าจริงทักษิณเองนั้น
ไม่เกี่ยวมั้ง พูดด่ากษัตริย์
มันไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวยังไม่จบ
งานปฏิวัติเป็นเรื่องของประชาชนไอ้สมศักดิ์ไม่ต้องไปอ่านต่อหรอก
เอา
เอาเข้าจริง
ไอ้
เข้าจริงทักษิณ
ทักษิณเอง
ควาย
เองไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอะไรแบบนั้น
เอาเข้าจริงไอ้สมศักดิ์ก็ไม่ต้องการเปลี่ยนเอาเข้าจริงไอ้สมศักดิ์นี่นะ
คือทักษิณไม่มี vision หรือวิสัยทัศน์ว่าการ
ไอ้สมศักดิ์นี่เป็นกระบอกเสียงให้กษัตริย์
ปัญหาเชิงโครงสร้างต้องแก้ยังไง
กูบอกนะกษัตริย์มันกลัวทักษิณคนเดียวนะไอ้คนอย่างมึงมันไม่เคยกลัวเลย
โอ้โหแล้วเขาจะออกหมายจับทำไมเนี่ยประยุทธ์จะไปแจ้งความจับ
ครับ
มันก็จับไปตามเรื่องมันไม่ได้มีราคามันจะไปแข่งอะไรกับมันกูถาม
สมศักดิ์เจียมทำไมเนี่ย ไม่มีราคาที่ประยุทธ์ลงทุนแจ้งจับด้วยตัวเองเลยนะครับ
ไอ้สมศักดิ์นี่ไม่ได้มีราคาเลยครับกูบอกมึง จะไปแข่งอะไรเขา
นี่ขนาดไม่มีราคานี่ต้องไปอยู่ปารีสโอ้โห
นี่ขนาดไม่มีราคานะเนี่ย
ผมก็เองก็ไม่มีราคามันก็ยังจะจับ คือไอ้ตรงนี้คำนึงถึง
ไม่มีราคาไปยิงถึงบ้านเนี่ยนะ
กูถามมึงนะเขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างมาผิดตรงไหนวะฮะผิดตรงไหน เขาต้องปฏิวัติต้องเป็นเชกัวล่าเลยมันเป็นเรื่องของประชาชนมาปลุกให้เขาสำนึกมึงไม่ต้องบอกทักษิณ
คือเขาบอกว่า หมายถึงว่า ทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอะไรแบบนั้น
และถ้าทักษิณเขาต้องการเขาจะมาบอกมึงกูถามมึงคำนึงไอ้สมศักดิ์มึงฟังดีๆนะ เขาจะบอกมึงว่าเขาต้องการเปลี่ยน มึงจะเสอะไปตัดสรู้ว่าเขาต้องการไม่ต้องการเป็นหน้าที่ของมึงและกู ต้องมาเปลี่ยนทักษิณไม่เกี่ยว
อ้าว
อ้าว
ทักษิณไม่เกี่ยวนะครับ
ประชาชนเนี่ยนะกูถามมึงนะ มึงเป็นทักษิณมึงจะกล้าพูดหรือว่ากูจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน มันก็พูดไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้กระจอกแบบมึงหรือแบบกูเว้ย
เอางี้กันผมถามคุณลุงตรงๆคุณลุงคิดว่าลึกๆแล้วทักษิณต้องการล้มเจ้าไหม เปลี่ยนระบอบไหมคิด
ผมจะไม่ตอบนะ
ผมจะไม่ตอบ
ผมตอบไปคุณก็ไม่เชื่อ
ปัง
ผมถามคุณอย่างนี้กัน
ผมจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงแต่ว่าคุณลุงคิดยังไงผมอยากรู้
คุณโดนกระทำขนาดนี้นะ ผมถามคุณนะไอ้พอร์ต มึงโดนยึดเงิน40,000 ล้านนะ
ครับ
ติดคุก2 ปี น้องมึงกำลังจะติดคุกอีก
ครับ
ครอบครัวมึงต้องหย่ากับเมียมึงคิดว่ามึงจะเอาคืนไหม กูถามมึงคำนี้แล้วมึงไม่ต้องตอบ
ไฟเย็นพบประชาชน
บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะไม่ยอมแพ้ ที่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา ที่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา